สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูตัวละครพุดดิ้งนะครับก็คือเป็นตัวที่ดีมากๆในระดับหนึ่งของเกมจัดได้ว่าเป็นตัวระดับ เอส เอส เลยก็ได้นะครับผมก็การหาพุดดิ้งตอนนี้ก็จะอยู่ที่ แป๊บนึงแป๊บนึงอ่า summon ตรงนี้นะครับผมก็จะมีการันตีก็คือเราสามารถเลือกเป็นพุดดิ้งสุ่มสี่สิบครั้งก็จะได้เป็นพุดดิ้งหนึ่งตัวนะครับผมการที่เราจะอัพเป็นไอ้สิบห้าดาวต้องใช้ทั้งหมดยี่สิบตัวเลยนะซึ่งมันจะมีให้เราทำตรงภารกิจตรงนี้อยู่อีก ตัวพุดดิ้งตัวพุดดิ้งอ่าพี่เขาทำเสร็จแล้วก็ตัวพุดดิ้งนี้ก็จะได้ตรงนี้อีกสี่ตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองหากันดูในแพ็คสีส้มก็มีโอกาสได้รับนะครับทุกคนผมก็เคยเปิดได้หลายตัวอยู่เหมือนกันในส่วนของแพ็คสีส้มนี้นะครับผมก็มีพุดดิ้งออกมาค่อนข้างที่จะดีแล้วแหละแต่ก่อนแบบก็ไม่ค่อยออกแต่ช่วงนี้ก็เหมือนจะออกดีเนาะใครที่มีแพ็คเยอะๆก็ลองเปิดลองค้นหากันครับวันนี้ก็จะมารีวิวในระดับสิบห้าดาวเลยนะครับทุกคนจะเป็นการแนะนำการใส่หินและก็ใส่พวกอาวุธนะครับผมแล้วก็การจัดทีมสำหรับพุดดิ้งให้เขานั้นแบบปล่อย damage ได้เยอะที่สุดนะครับผมก็เดี๋ยวมารับชม skill กัน skill ใช้งานของพุดดิ้งนะครับผมจะโจมตีตัวละครทั้งหมดนะครับผมเป็น damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของเขานะครับผมเป็น damage สองครั้งซึ่งแน่นอนว่าพุดดิ้งเป็นตัวสายอาชีพที่มันเป็นนักดาบอะโอกาสติดคีมันเยอะมากนะครับผมเราได้อัพแต้มคีจากในกิลด้วยนะครับผมทำให้ critical ของพุดดิ้งของผมนี่เราแวะมาที่คีกันก่อนเลยถึงชีวิตก็คือ critical เนาะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกกับผมใช้เรือเทาสั้นซันนี่นะครับผมเรือสำหรับไอตัวพุดดิ้งเนาะก็จะได้คีอีกยี่สิบซึ่งแน่นอนว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับผมก็คือตียังไงก็ติดคีนั่นเองทำให้แบบ damage นี่แบบโอ้โหมหาศาลนะครับผมแถมแบบตอนปล่อย skill นะครับผมจะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้เครื่องหมายแบบหน่วยความจำที่วุ่นวายครับผม mark ศัตรูที่มีแบบการโจมตีสูงที่สุดไว้นะครับผมโดยจะลดพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะมีเหมือนรูปไอตัวแว่นตาของพุดดิ้งเนี่ยไปติดอยู่ตรงหัวของฝั่งตรงข้ามนะครับผมอันนี้ก็ดีมากเลยนะถ้าเราเปิดก่อนก็จะไปลบแบบค่า damage ของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็ศัตรูที่ติดเครื่องหมายเนี่ยจะไม่สามารถที่จะฟื้นคืนชีพได้ก็คือ skill ตัวละครที่มีความสามารถคืนชีพเอาผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็เอาเป็นคู่ซันละกันนะครับทุกคนก็คู่ซันมันจะมีตายเกิดเนาะสมมุติว่าเราปล่อย skill ไปไอ้พุดดิ้งเนี่ยไป mark สัญลักษณ์ใส่คู่ซันไว้คู่ซันก็จะไม่ตายเกิดนะครับผม skill สองก็จะเป็นเพิ่มแบบเลือดให้ตัวเองนะครับผมก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การโจมตี เจ็ดสิบ นะครับผมความความเร็ว หนึ่งร้อย แล้วก็ได้ mana ด้วย ห้าสิบ นะครับผม mana ก็คือปล่อย skill ในรอบแรกได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะแถมยังได้อัตราติด critical และอัตราแบบ critical แบบแรงขึ้นนะครับผมก็คือคีสามสิบห้า cri damage เจ็ดสิบโอ้โหสุดยอดเลยนะ แบบแรงมากนะครับผมแบบสายคีที่แท้จริงครับผมตัว damage ที่แบบแรงที่สุดก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบตัวคีที่แบบรุนแรงมากผมยกให้เป็นตัว damage ที่แรงมากๆและการโจมตีปกติจะตีโดนตัวละครแถวหลังนะครับผมสร้าง damage เท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใบฝั่งตรงข้ามสองรอบด้วยนะครับผมตีปกติจะมีโอกาสใบด้วยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับผมใบสองรอบก็ไม่เลวร้ายนะครับผมมี damage ด้วยมีแบบมีใบฝั่งตรงข้ามไว้ทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ปล่อย skill นะครับผมก็อันนี้ก็ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้นะครับ skill สามไอตัวของไอพุดดิ้งอ่ะจะมี buff นะครับผมที่เป็นรูปเป็ดวิ่งอ้อมตัวของมันนะครับผม แล้วก็จะมีการแบบกระจาย damage ที่ได้รับนะครับผมแถมยังได้แล้วแบบความเสียหายเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมถ้าสมมติตัวของอันนี้มันจะมีข้อเสียสำหรับคนที่อยากเล่นบุ๊กนะก็คือผมจะอธิบายคร่าวๆเป็นโดยรวมนะครับผม skill ของสามของไอตัวของพุดดิ้งนี้นะครับผม skill สามของพุดดิ้งนะครับผมมันจะมี buff รูปเป็ดอ้อมตัวของมันนะครับผมทำให้แบบฝั่งตรงไอ้ทำให้แบบฝั่งเรานั้นน่ะแชร์ damage ที่ได้รับกันนะครับผมแถมยังได้รับความเสียหายลดลงด้วยนะครับผมเมื่อได้รับเมื่อมี buff นี้วิ่งอยู่นะแต่มันจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือไอตัวละครบางตัวที่มันจะไม่ได้รับ damage อย่างเช่นบุ๊ก ที่มัน damage แรงๆในรอบรอบขี้หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าอย่างเงี้ยมันจะไม่โดน damage ใช่ไหมครับถ้าเรามีตัวของพุดดิ้งอ่ะมายืนในทีมบุ๊กมันจะตายมันจะโดน damage นะครับผมซึ่งก็เป็นข้อเสียนิดนึงนะการที่เราจะเล่นพุดดิ้งเราต้องไม่เล่นบุ๊กหรือเล่นทั้งคู่ก็ได้แต่ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนอ่ะเราจะเสียบุ๊กฟรีอันนี้คือข้อเสียนะครับเพราะฉะนั้นก็จัดทีมสำหรับพุดดิ้งให้ดีๆนะครับผมส่วน skill สุดท้ายนะครับผมก็ skill สุดท้ายจะเป็น skill ติดตัวนะครับผมในสี่รอบแรกอ่ะเมื่อบูไอเมื่อ อ่ะผมติดบุ๊กแล้วพูดถึงบุ๊กเมื่อพุดดิ้งอ่ะได้รับ damage ถึงแก่ความตายนะครับผมเขาจะฟื้นคืนชีพมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเขาถ้าเขามี mana นะแต่ว่าเขาโดนเบิ้ลสองรอบเขาจะตายสมมุติอ่ะสมมุติฝั่งตรงข้ามปล่อย skill มาตุ้มผมเหลือพุดดิ้งแค่ตัวเดียวยืนอยู่ มันก็จะไม่ตายนะครับผมถึงแบบเขาตีให้ผมตายอ่ะผมจะไม่ตายนะมันจะเด้งเลือดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันโดนเบิ้ลต่อรอบทันแบบโดนตีต่อเนื่องทันทีอ่ะมันจะตายแต่ว่าถ้าไปแบบถึง turn ที่มันต้องตีก่อนแล้วเขาตีมาอีกมันจะไม่ตายมันก็จะเด้งเลือดขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะคงอยู่สี่รอบเลยนะเอฟเฟกต์นี้จะไม่ถือว่าเป็นการคืนชีพนะครับผมก็เปรียบเสมือนว่ามันไม่ใช่แบบตายเกิดมันไม่ใช่แบบอมตะการทำเผาหรือ skill ของในตัวพวก bullet เนี้ยก็ทำให้พุดดิ้งตายได้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ สำหรับหินครับดีที่สุดผมแนะนำให้เป็นหิน critical เพราะว่าไอตัวของพุดดิ้งมันเป็นตัว damage อยู่แล้วนะครับผมส่วนอาวุธก็เป็นดาบหนวดขาวอันนี้ผมมีอาวุธตรงสายนะครับผมของพี่เขาก็ไปเล่นกิจกรรมไอตัวของไอดอกดอกกุหลาบซันจินี่แหละมาก็ได้เป็นในส่วนของดาบหนวดขาวมาที่เป็นตรงสายเพิ่มความเร็วร้อยหนึ่งอันนี้ผมใช้เป็นปกติก็ได้เพราะว่าพุดดิ้งไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วนะครับผมการที่เขานั้นแบบได้ปล่อย damage นี่ก็สุดๆแล้วนะครับผมส่วนฮาคิ อ่าเรามาดูฮาคิครับผมฮาคิหนึ่งกับสี่เนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นพลังโจมตีเลยคือเอาแรงให้สุดครับผมเพราะว่าพุดดิ้งก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ใส่ damage นะครับผมบุ๊ก พุดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยสายพวกที่เป็นนักดาบเนี่ย damage เขาจัดจ้านจริงๆนะครับผมเพราะงั้นเราใส่ damage ให้เขาไปทั้งหมดเลยเขามีแบบป้องกันความตายอยู่แล้วในตัวนะครับผมแถมถ้าเราเล่นคู่กับลูฟี่หรือชิราชิก็มีโอกาสที่จะชุบคืนลูฟี่ก็มีโอกาสที่จะเปิดโล่อมตะให้นะครับผมส่วนอัน skill ที่สองเนี่ยผมจะใส่เป็นลดโจมตี critical ไว้เพราะว่าตอนเนี้ยคนเล่นบุ๊กกับชิราไอบุ๊ก ทีมบุ๊กกับพุดดิ้งที่เป็นตัว damage เยอะมากนะครับผมสาย critical ก็คือลด damage สักนิดนึงนะครับผมส่วน skill ที่สามผมก็จะทาช้าเป็นแบบเมื่อจบรอบมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ ให้มันก็ถือว่าแรงมากนะครับผมส่วนฮาคิสุดท้ายอันที่ห้าอันนี้ก็สำคัญครับเพราะว่าพุดดิ้งเราเราจัดทั้งหินทั้งเรือทั้งอาวุธให้มันเป็น critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเราก็ต้องใส่ฮาคิตีดูดเลือดนะครับผมก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าครับทุกคนการใส่ฮาคิก็จะเป็นประมาณนี้เป็นข้อมูล ที่ผมได้แบบทดลองใช้งานมาก็จะเป็นสายที่ดีที่สุดประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปจัดทีมของพุดดิ้งกันจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูทีมสำหรับพุดดิ้งครับสังเกตว่าตัว sup ล้วนนะครับผมก็แฮนค็อกจินเบวาโนชิราโฮชิตัวแบบตัวที่เราต้องมีติดทีมนะครับผมซึ่งเอามา sup ให้ตัวพุดดิ้งนี้ก็ ผมบอกได้เลยว่าโคตรโกงครับ ดูฝั่งตรงข้ามนี้แบบ แทบจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะเรามีทั้งแบบตัวของแฮนค็อกที่จะติดสัญลักษณ์ไว้ตัวจินเบที่คอยดูดซับความเสียหายแล้วก็ทำให้ไม่โดน damage นะครับผมตัวพุดดิ้งเองก็มีแบบสถานะที่ไม่ถึงแก่ความตายอยู่แล้วถ้าแบบพลาดตายไปแล้วก็มีชิราโฮชิดึงกลับมานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสะดวกในการเล่นตัวของพุดดิ้งในตอนนี้แต่มันจะมีข้อเสียแค่นิดเดียวเราไม่สามารถที่จะไปเล่นทีมกับตัวบุ๊กวาโนได้นะครับผมเราต้องเลือกแค่ตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นตัว damage ภายในทีมของเราถ้าเราจับไปคู่กันเมื่อไหร่ไอตัวของบุ๊กมันจะเป็นตัวฟรีนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนนะ เราก็เปลี่ยนจากบุ๊กไปเล่นตัวอื่นมันจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าการที่เราใส่บุ๊กมายืนปุ๊บอะ ไอตัวของ buff พุดดิ้งอ่ะมันจะแชร์ damage ให้แบบทุกคนในทีมได้รับอยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็เปิดมาปุ๊บเรียบร้อยบุ๊กเราตายไปแล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับผมดูอันนี้ก็ดูพลังของ ตัวไอ้นี้ผมตีนะพุดดิ้งผมก็อย่างแรงครับผมเนี่ยมีตีปกติก็มีใบแถวหลังไว้ด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแรงครับผมมาถึงเราก็แบบเอายืนตำแหน่งที่หนึ่งไปเลยนะครับทุกคนใครที่จะเล่นไอตัวของพุดดิ้งนะชิราโฮชิมันจะ buff ตัวที่เป็นแบบตามลำดับอ่ะก็คือมาถึงตู้มใส่เรียบร้อยหายครับดู damage อย่างเยอะนะหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นี่หว่าแต่ดูครับทำแบบพวกไม่มีอมตะนี่หายเลยนะดูขนาดมีจินเบนะครับผมดูพุดดิ้งผมในลายลำชิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ ตูมเรียบร้อยเป็นไงก็จะเหลือแค่ชิราโฮชิเพราะว่ามีอมตะแล้วก็บุ๊กเขาจะไม่โดน damage นะครับผมเฮ้ยอันนี้เขาเล่น combo บุ๊กนะ ก็คือยืนหนึ่งบุ๊ก skill อ้าวไม่โดนแล้วก็บุ๊ก refresh mana ครับชิราโฮชิตัวที่สอง buff ปล่อย skill buff ให้แบบบุ๊กอีกเหมือนเดิมก็ถ้าเขามีชิราสามตัวบุ๊กเขา refresh อีกเขาจะได้อมตะทีมในรอบแรกเลยนั่นเองก็โอ้โหไอ้บุ๊กปล่อย skill สองไม่เข้าครับมีจินเบย์เราดูดซับแล้วก็เรามีตัวของวีวีด้วยนะครับผมวีวีก็ค่อนข้างที่จะเกรียนนะแต่ผมวงเล็บให้นิดนึงเลือดมันต้องประมาณยี่สิบห้าล้านขึ้นไปเลยนะ มันถึงจะจะเกรียนครับผมเรียกว่าเกรียนเพราะว่ามันจะดูดซับความเสียหายตามเลือดของมันนั่นเองจิ้มโอ้โหดูหายลูฟี่ก็แรงใช้เล่นครับอันนี้ผมเอามาซับพุดดิ้งเต็มที่เลยจริงๆเราเล่นแค่ทีมประมาณนี้เราก็สู้แบบ สู้อีกฝั่งได้สบายนะไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนก็ค่อนข้างที่จะเกรียนแล้ว damage ครบเครื่องครับผมทั้งเกมรับเกมบุกนี้ก็โอ้โหครบครับ นี่ตายไปแล้วก็มีชิราโฮชิคอยดึงกลับมานะครับผมมีวีวีที่จะคอยดูดซับความเสียหายตีปกติกลางโลกให้เพื่อนนะครับผมก็โอ้โหดูลูฟี่โคตรแรงอ่ะแต่ว่าถ้าในนี้ดูสะท้อนของแฮนค็อกดูตีปกติครับเจ็ดสิบเก้าล้านเจ็ดสิบกว่าล้านอ่ะเนี่ยไม่ตายครับทุกคนเมื่อกี้โดนเคาน์เตอร์มาเลือดมันหายหมดนะแต่เด้งมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เกียร์ห้าเราทุบคืนหาย มาดูฝั่งเขาชุบอะไรชุบเกียร์ห้าเลย โอ้วีวีกลางโล่แล้วไม่มีตายครับผมดูนะเคาน์เตอร์ไม่ลดครับไม่ลดเลยเลือดนี่คือข้อดีของไอ้เจ้าวีวีมัน เดี๋ยวจะเอารีวิวให้ดูในตัวลำดับถัดๆไปแล้วกันนะครับสำหรับไอ้ตัวของวีวีเนาะ นี่ดูโอ้โห damage โคตรเยอะ ก็เป็นอีกตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวเกรียนเลยแหละทุกคนค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนี้เดี๋ยวเรามาเจอหงนี่ชื่อเราชื่อทีมผมแล้วกว่าอันนี้เป็น ไอ ดี ของพี่คณะที่เล่นด้วยกันกับผมนั่นแหละเจอบุ๊กผมไล่ลำมาปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยดูครับผมเลือดมันจะเด้งมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ให้ดูว่ามันจะแพ้ทีมเผานะครับแต่ตัวเผามีไม่ค่อยเยอะนะตอนตอนนี้นะครับผมดูจิ้มไปโอ้โหหายหมด ชิราตีปกติ นี่บุ๊กเก่าโคตรแรงนะครับผมเพียงแต่ว่ามันเอาพุดดิ้งไม่ตายถ้ายืนหนึ่งหนึ่งกันอ่ะมันจะสลับ turn ตีอยู่แล้วยังไงพุดดิ้งก็ชนะครับผมเพราะว่า turn คู่อ่ะบุ๊กจะโดน damage พุดดิ้งทีเดียวหายเลย อันนี้ก็ชิรา buff ให้บุ๊กครับผมบุ๊กปล่อย skill มาจังหวะนี้ไม่ตายอยู่แล้วครับผมเลือดจะเหลือหนึ่งแล้วก็รีกลับมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ชิราไอพุดดิ้งผมได้สวนครับตูม รอบนี่เรียบร้อยเห็นไหมตีรอบคู่บุ๊กทีเดียวหายครับผมเนี่ยเลือดเหลือหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับแต่จะแพ้สายเผานะแต่ว่าอันนี้ดีหน่อยเราได้ตีคืนครับผมข้อดีของไอตัวของการโจมตีของเกมเนี่ยต่อให้ฝั่งตรงข้ามเลือดเป็นหนึ่งหมดอะถ้าเราตีทะลุเป็นหนึ่งร้อยล้านอะเราจะดูดเลือดตาม damage ที่เราทำได้นะครับเราจะไม่ดูดเลือดตาม damage ของฝั่งตรงข้ามเออของเลือดนะเราจะดูดตาม damage เราเนี่ยคือเราตีทะลุเลือดไปเลยครับผมตู้มเนี่ยเลือดก็เด้งมาจำหลอดครับผม จิ้มไปเนี่ยต่อให้ตีติดดูดซับอ่ะมันขึ้นเป็น damage เข้าเท่าไหร่เลือดเราก็เด้งเป็นเปอร์เซ็นต์ของ damage นั้นนะครับผมอันนี้ก็ดีหน่อยแต่อันนี้ก็ดูครับจะแพ้อาจมีโอกาสแพ้ลูฟี่นะถ้าลูฟี่ผมเผาทีเดียว โอ้ไม่เข้าติดโล่ดูดซับครับ ที่ปล่อย skill มาน่าจะพอประมาณสิบกว่าล้านแหละไม่แรงเท่าไหร่ โอ้มสิบล้านเกือบตายก็น่าจะแพ้ ก็ประมาณนี้เนี่ยมันจะแพ้สายเผา มันจะแพ้สายเผานิดนึงกรณีที่เป็นแบบเผามันจะหายไปเลยนะครับผมเลือดมันจะไม่เหลือหนึ่งเลยก็เด้งขึ้นมาแต่ก็ต้องหลังสี่รอบนะก็เป็นประมาณนี้ตัวเผาก็ค่อนข้างที่จะหาเล่นยากสักนิดนึงนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ